Arsenal สยามสวัสดีครับ เจอกันใน Arsenal Arena กับแมตช์พรีวิวเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ห้า ระหว่างสโมสรอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้ครับ ทั้ง สองทีมต่างก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยที่เสือใต้มีประตูได้เสียที่ดีกว่าปืนใหญ่นะครับขณะเดียวกันแล้วเนี่ยทั้ง สองทีมเองก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางในลีกของแต่ละประเทศอีกด้วยนะครับบาเยิร์นเองเนี่ยสิบแปด เกมที่ลงเล่นชนะไปถึง สิบเจ็ด เกม โอ้โห โหดมากนะครับ แล้วก็ยิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาถล่มไฟรบวร์กไปถึงสกอร์ หก ประตูต่อ สอง นะฮะ ส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยแม้ว่าจะไม่โหดเท่ากับบาเยิร์นขนาดนั้น แต่พวกเขาเองก็นำเป็นจ่าฝูง premierleague อังกฤษ แล้วก็เกมที่ผ่านมาก็เพิ่งจะถล่มสเปอร์ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ดังนั้นในแง่ของความมั่นใจของทั้งสองทีมนั้นดีขึ้นจริงๆนะครับ ปืนใหญ่หลังจากที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ เนี่ย พวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาอีกเลย ส่วนบาเยิร์นเองก็ผลงานเองก็ค่อนข้างดี โอ้โห วันนี้เป็นเกมที่น่าจะดูได้อย่างสนุก แล้วก็ในแง่ของสถิติก็ต้องบอกว่าเวลาที่ทั้งสองเจอทีม ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ย อาร์เซนอลเองมักจะโดนบาเยิร์นรุมอยู่ตลอดเลยนะครับผม แต่ว่า โอเคปีนี้อาร์เซนอลดีขึ้นนะครับ แม้ว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อ สอง ปีก่อน อาร์เซนอลจะตกรอบด้วยน้ำมือของบาเยิร์นก็ตามนะครับ แต่วันนี้ทั้งสองสโมสรเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด กุนซือใหม่อย่างกอมปานีเองก็มาทำให้บาเยิร์นอันตรายยิ่งขึ้น มิเกล อาร์เตต้าเองก็ได้ขุมกำลังนักเตะดีขึ้นเยอะ ดังนั้นน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้อย่างสนุกสนุกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ขอส่งใจไปให้กำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทุกๆคนนะครับ เห็นว่าตอนนี้น้ำบางส่วนกำลังไปที่อำเภอสตูล จังหวัดสตูลแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ท่านไหนที่ได้เดินทางไป ช่วยเหลือครั้งนี้นะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย ขอทุกท่านมีมีแบบมีการดูแลรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยกันทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตมอหาดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ท่านไหนที่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งเรื่องของการบริจาควัตถุดิบประกอบอาหาร อาหารแห้งสำหรับการทำถุงยังชีพ หรือว่าในเรื่องของตัวเงินนะครับ สามารถร่วมบริจาคได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน เบอร์ที่อยู่ตรงข้างหน้าอันนั้นเลยนะครับ ช่วยตรงไหนได้ช่วยนะครับ ช่วยแบบให้ให้ตัวเองสามารถทำได้นะครับ อย่าให้มันแบบหนักตัวเองนะครับ แต่ผมได้เห็นภาพข่าวแล้วผมรู้สึกผมหดหู่ใจอ่ะ มันหลายอย่างอ่ะนะ มันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวนะ มันมันหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขอเป็นกำลังใจขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในเร็ววันนะครับ มาสู่เรื่องของ Arsenal ของเรากับแมตช์พรีวิวอันดับแรกเราไปดูเกี่ยวกับ ตารางคะแนนของ ตารางคะแนนของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะครับแล้วก็จะได้ดูถึงว่าความน่าจะเป็นในส่วนอื่นๆครับปัจจุบันอาร์เซนอลบาเยิร์นอินเตอร์มีคะแนนเท่ากันแต่ว่าบาเยิร์นมีประตูได้เสียที่ดีกว่าไหมก็เท่ากันกับอาร์เซนอลแต่ว่าพวกเขานั้นยิงได้เยอะกว่าก็เลยทำให้เป็นอันดับหนึ่งอาร์เซนอลเองสิบเอ็ด ประตูไม่เสียสักลูกเลยนะครับแล้วก็อินเตอร์ที่สิบเอ็ดประตูเสียหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ตารางคะแนนจะยุ่งเป็นแบบนี้วันนี้อินเตอร์จะออกไปเยือนกันกับทีม แอตเลติโกมาดริดซึ่งไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแต่ก็เชื่อว่าเมื่อดูจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยทั้งสามสโมสรก็ต้องการที่จะได้คะแนนนะครับทั้งหนึ่งคะแนนหรือว่าทั้งสามแต้มทั้งหมดเพราะว่าเมื่อเราไปดูบริบทของ การเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ในในเฟสนี้นะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดใครจบตรงนี้ได้ก็จะ ไปเล่นไปรอเล่นแบบอัตโนมัติเลยนะครับอันดับเก้าจนถึงอันดับสิบหกก็จะไปเป็นทีมเหย้าสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสี่ก็จะไปเป็นทีมเยือนซึ่งเมื่อดูจากตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีทีมอย่าง พี เอส จี มาดริด ลิเวอร์พูล สเปอร์นะครับที่มีโอกาสจะทำคะแนนขึ้นมา เท่ากับอันดับหนึ่งณเวลานี้หรือว่าใกล้เคียงดังนั้นแม้ว่าสถานการณ์ของอาร์เซนอลจะดีก็จริง แต่ มันก็ยังไม่ได้เป็นการการันตีว่าอาร์เซนอลจะเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติดังนั้นเกมเกมนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยควรที่จะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้ม ไม่ควรแพ้นะครับไม่ควรแพ้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนน หรือถ้าทำได้ก็คือการชนะบาเยิร์น นะครับเพราะว่ามันจะมีเกมให้เล่นอีกในมืออีกประมาณสามเกมด้วยกันหลังจากจบเกมเกมนี้แล้วก็เป็นเกมที่ไม่ได้หนักจนเกินไปแต่ที่มันนอกเหนือมากกว่านั้นครับมันคือเรื่องของความมั่นใจอย่างที่บอกว่าพอกลับมาจากการพักเบรกทีมชาติครับอาร์เซนอลจะมีสามเกมใหญ่ก็คือเกมเจอกันกับสเปอร์ซึ่งผ่านไปแล้วชนะแล้วด้วยถล่มด้วยสองคือบาเยิร์นสามคือเชลซีถ้าอาร์เซนอลเกมนี้พวกเขาสามารถชนะบาเยิร์นได้ครับ มันจะเป็นการต่อยอดความมั่นใจ เพื่อไปเจอกันกับเชลซีเพราะว่าเชลซีปัจจุบันคืออันดับสองของ premierleague อังกฤษขณะเดียวกันเนี่ยมันคือการรักษาฟอร์มของพวกเขาในการที่จะ ลงเล่นเวลาเจอทีมอื่นๆ เพราะว่าอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครมาหลังจากที่เพิ่งจะแพ้ลิเวอร์พูลคราวก่อนนู้นก็คือยาวๆมาเลย นะครับแล้วถ้าหากว่าอาร์เซนอลชนะบาเยิร์นได้บอกแล้วว่านอกจากจะมีแต้มในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดีแล้วมันคือการยัดเยียดความปราชัยให้กับบาเยิร์นในปีนี้แล้วมันคือการเหมือน ปลดล็อกกับการที่อาร์เซนอลมีผลงานเวลาโดนบาเยิร์นเจอบาเยิร์นที่ไรก็มักจะเจ็บใจตลอดเวลาได้เลย นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังคือการเจอกันระหว่างวินเซนต์กอมปานีกับมิเกลอาร์เตต้าอดีตสองนักเตะที่ คนละรุ่นอะแต่ว่าก็ไปอยู่กับแมนซิตี้ก็คือถือว่าเป็นลูกศิษย์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาด้วยนะครับทั้งสองคนค่อนข้างคุ้นเคยสนิทกัน นะครับสองคือการกลับมาของแฮร์รี่เคน กับอาร์เซนอลมีประวัติกันเยอะแยะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วสามคือไมเคิลโอลิเซ่กับเอเบรชิเอเซ่อดีตสองเพื่อนรักที่อยู่ที่คริสตัลพาเลซก็ยังคงเป็นเพื่อนรักกันอยู่แหละเนาะแต่ว่าก็ต้องมาเจอกันในเกมเกมนี้และแน่นอนว่านี่คือการเจอกันระหว่างสองทีมที่มีเกมรุกที่ดีที่สุดณเวลานี้เลยนะก็คือบาเยิร์นกับทีมที่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่แพ้กันอย่างอาร์เซนอลดังนั้นเกมวันนี้มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองสโมสรมีใครยังไงกันบ้างกับในเกมเกมนี้ อาร์เซนอลเองเนี่ยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทีมล่าสุดนะครับจากการเช็คกันออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมิเกล อาร์เตต้าเองก็อัปเดตเกี่ยวกับนักเตะที่น่าจะได้เห็นในเกมเกมนี้นะครับที่กลับมาก็คือมาดูเอเก้มาติเนลี่อีกคนนึงก็คือตัวของ มาตินโอเดการ์ดครับโอเดการ์ดเนี่ยหลังจากเกมที่ผ่านมานะครับตอนแรกก็มีการคาดคะเนว่าเอ๊ะจะได้ลงสนามมีชื่อสุดท้ายก็ไม่มีชื่อซะงั้นซึ่งมิเกลก็บอกว่าเหตุผลหลักๆก็คือเขายังไม่พร้อมแต่เกมนี้ก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีชื่ออยู่ในมานั่งสำรอง นะครับในรายของเยอเกเรสต้องทดสอบความฟิตเกมกับเชลซีนะฮะฝั่งของทีมบาเยิร์นมิวนิกก็จะไม่มีอัลฟองซิอัลฟองโซเดวิสนะครับ มูเซล่าไม่มีดีอาร์สไม่มีแซชนาบี นะครับแต่ว่าเมื่อดูจากในรวมรวมแล้วเนี่ยก็คือพวกเขามีขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าอาร์เซนอลส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของอาร์เซนอลก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนครับโกก็เป็นดาวิดรายาเซนเตอร์เป็นอินคาปิเย่คู่กับซาลีบาแบ็คขวาเป็นทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นคาลาฟิโอรีมิดฟิลด์ซูเมมันดี้ไรส์เอเซ่ตุรุกทอซาเมริโนแล้วก็ซากาแต่ผมอยากจะ มองว่าคาลาฟิโอรีเกมนี้อาจจะโดน drop นะเพราะว่าในเกมที่ผ่านมาเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บตรงเวนสะโพกตอนโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ว่ามันไม่มีอัปเดตบางทีเขาอาจจะฟื้นฟูร่างกายได้ทันแล้วนะฮะฝั่งของบาเยิร์นครับโกก็เป็นนอยเออร์แบ็คขวาเป็นไลเมอร์แบ็คซ้ายเป็นสตานิสิกเซนเตอร์ก็เป็นอุปาเมเกโนคู่กันกับโจนาธานทามิดฟิลด์ก็จะเป็น ปาโลวิกคู่กันกับคิมมิชนะครับแล้วก็จะมีแจ็คสันโอลิเซ่คาวเล่นเป็นตัวรุกส่วนเคนก็เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิม แน่นอนครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนจับตามองว่าเกมเกมนี้มันจะออกมายังไงกันบ้างนะครับไปดูกับตัวของออปต้าดีกว่าออปต้ามองเกมเกมนี้ยังไงนะครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลคือทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขณะที่บาเยิร์นคือทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดครับยิงไปสิบสี่ประตูจากสี่เกมโอ้โห ยอดเยี่ยมมาก คือเฉลี่ยก็คือตกนัดละประมาณ สาม ลูกด้วยกัน นะฮะ ดังนั้นในเกมเกมนี้มันจึงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ใน Power Ranking ของ Opta Supercomputer บอกว่า Arsenal กับ บาเยิร์นคือ สอง ทีมอันดับต้นๆ ปัจจุบันนี้นะครับ ในฝั่งของฟุตบอลของสโมสรโลก แล้วก็ยังคงเป็น สอง ทีมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แข่ง สี่ เกมมีแต้มเท่ากันต่างเพียงแค่ประตูได้เสียที่ทีมหนึ่งบวก สิบสอง อีกทีมหนึ่ง อ่ะอ่า ทีมที่มีประตูได้เสียเท่ากัน แต่ว่าประตูการยิงแล้วก็การเสียมากกว่า ดังนั้นการเจอกันทั้งสองสโมสรที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยมันเป็นเกมที่อธิบายได้ว่ามันคือการเจอกันระหว่างทีมที่มีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คือทีมที่มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยม นะครับ แล้วก็ทีมที่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่นั้น แต่เป็นทีมที่เน้นเรื่องของการเคลื่อนที่กับทีมที่มีพละการพละพลัง มี มีพละพลังใน มีพละกำลังในการเคลื่อนที่ นะครับ คือการเคลื่อนที่กับพละกำลังเนี่ยในการเคลื่อนที่ก็คือทีมหนึ่งเคลื่อนที่เล่นการเคลื่อนที่ แต่ทีมหนึ่งใช้พละกำลังในการเคลื่อนที่ คือถ้าจะบอกว่า สองทีมนี้มีทีมที่มีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างหลายอย่าง นะครับ ด้วยเรื่องของศาสตร์การทำทีมวิธีการในหลาย ๆ อย่างทุกอย่างมีความใกล้เคียงกันมาก ๆ แต่ว่าจะแตกต่างกันในแง่ของอคุณภาพใน รายละเอียดบางอย่างเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยปัจจุบันพวกเขานั้น เสียประตูทั้งหมดด้วยกัน นะครับไม่เยอะ และพวกเขาโดนยิงด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครั้งนะครับ อันนี้มีการเทียบจาก ใน ห้า ลีกของยุโรปนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีค่าเปอร์เซ็นต์ในการโดนยิงแต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ จี นะครับสถิติของอาร์เซนอลในแง่ของการเล่นเกมรับของอาร์เซนอลนั้นทำได้ดีมากๆ ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคครับ พวกเขามีโอกาสยิงกันทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ยิงไปแล้ว หกสิบสอง ประตู ซึ่งนับมาจากตั้งแต่เกม ฟีฟ่าคลับเวิลด์ชิพ เอ่อคลับคลับเวิลด์คัพขออภัยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าพวกเขาทำประตูได้อย่างมโหฬารทำได้อย่างถล่มทลายกันเลย นะฮะแล้วก็เมื่อเราไปดูกับผลงานของทั้งสองสโมสร ตัวของ พี เอส จี ครับนับตั้งแต่แพ้กับปารีส ไอ้ตั้งตัวของบาเยิร์นนับตั้งแต่แพ้กับปารีสในเดือนกันยายนของปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาครับแพ้เพียงแค่ สาม เกมจาก ห้าสิบสอง เกม ในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบลึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือชนะ สี่สิบห้า เกม เสมอ สี่ เกม นะครับแม้ว่าในการแพ้ สาม เกมเนี่ยจะเกิดขึ้นในการเป็นเกมเยือนก็ตาม แล้วปีนี้เนี่ยในลีกครับพวกเขาชนะ สิบเจ็ด เกมจาก สิบแปด นัด อ่ะไม่ใช่ครับ ชนะ สิบแปด เกมจาก สิบแปด นัดในทุกรายการ นะครับ ซึ่งก็ผลงานดีมาก แล้วก็นัดที่ผ่านมาพวกเขาเองก็เพิ่งจะถล่มไฟรบวร์ก หก ประตูต่อ สอง โอ้โห ผลงานความมั่นใจนะครับเติบโตอย่างยอดเยี่ยม แล้วยิ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงไป สิบห้า ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกม ในการเจอกันกับอาร์เซนอล หก ประตูจาก สิบ เกมที่เอมิเรตส์สเตเดียม นะครับนี่คือผลงานดีดีจนไม่รู้ว่าจะดีมาได้ขนาดไหนเหมือนกันนะครับแต่อาร์เซนอลเองก็ใช่ย่อยครับอาร์เซนอลนอกจากจะเป็นทีมที่เสียประตูได้น้อยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ แม้ว่าในผลรวมของการเจอกันทั้งสองคนสองทีมนะระหว่างอาร์เซนอล กับบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลเองจะมีผลงานที่ไม่ดีก็จริง นะครับแต่ถ้าดูจากผลงานปัจจุบันของสโมสรพวกเขานั้นนับตั้งแต่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยแล้วก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูได้น้อยที่สุดแม้ว่าจะมีการมีอาการบาดเจ็บของนักเตะ มากขึ้นก็ตามนะครับปืนใหญ่ไม่แพ้ใครมา สิบห้า เกม และในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเขาก็ยังไม่เสียประตูนั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลเองปีนี้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นทั้งในตัวจริงในแท็กติกแล้วก็ ในนักเตะ squad depth ตัวสำรอง นะครับทีนี้มาดู stat ของทั้งสองสโมสรกันก่อนว่าการเจอกันก่อนนั้นเนี่ยทำไมแฟนบอลอาร์เซนอลถึงเจ็บใจแล้วก็ต้องการที่จะเอาชนะ อาร์เซนอลเจอกันกับบาเยิร์นเมื่อไหร่ถือว่าเละเทะครับแพ้ ห้าหนึ่ง ใน สาม ครั้งติดต่อกันของฤดูกาล สองพันสิบห้า สิบหก แล้วก็ สองพันสิบหก สิบเจ็ด ภายใต้การคุมทีมของอาร์เซนเวนเกอร์แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อาร์เซนอลก็แพ้ในสกอร์รวมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สามสอง นะครับอาร์เซนอลเจอบาเยิร์นทีไรก็แพ้แพ้ยับเยินตลอดดังนั้นแน่นอนว่านั่นคือเหตุผลหลักที่ว่าทำไมอาร์เซนอลต้องการที่จะชนะบาเยิร์นมิวนิกครั้งนี้ให้ได้ แม้ว่าในสถิติที่ออกมาก็คืออาร์เซนอลเองเนี่ย ผลงานเจอบาเยิร์นจะย่ำแย่จะทำได้ไม่ดี แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้ากับระบุออกมาว่า อาร์เซนอลมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มากกว่ากับการที่จะชนะ ในเกมเกมนี้ครับคิดเป็นอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บาเยิร์นนั้นมีโอกาสชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผลเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงมองเป็นแบบนั้นครับ เขาบอกว่าอาร์เซนอลเองเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ามีโอกาสชนะอย่างเดียวครับแต่ยังเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้โดยปืนใหญ่ครับเป็นทีมเต็งอันดับหนึ่งด้วยการมีโอกาสชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บาเยิร์นนั้นเป็นเต็งสองที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเมื่อดูเหตุผลหลักๆที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในภาพรวมของอาร์เซนอลเองอาร์เซนอลมีความสม่ำเสมอมากขึ้นมีขุมกำลังที่ดีขึ้นแท็กติกวิธีการต่างๆของอาร์เซนอลอาร์เซนอลทำได้ดีแล้วอาร์เซนอลเองนี่บอกว่าการอยู่ในศึกฟุตบอลยู premierleague อังกฤษมีเสือสิงห์กระทิงแรดค่อนข้างเยอะมีทีมใหญ่หลายๆทีมแต่อาร์เซนอลเวลาเจอทีมใหญ่ก็เอาตัวรอดชนะมาได้นะครับมีเพียงแค่การเสมอกับแมนซิตี้แล้วก็การแพ้กับลิเวอร์พูลแต่ที่เหลือนั้นอาร์เซนอลนั้นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจดังนั้นในเรื่องของพวกนี้เขาจะมองว่าเป็นจุดสำคัญที่ออปต้ามองว่าอาร์เซนอลนั้น จะมีโอกาส หรือว่าทีมอาร์เซนอลดูเหนือกว่าบาเยิร์นมิวนิกมากกว่า แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มองว่าเกมนี้อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะชนะนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การพิจิตรเรื่องของเอา stat มาวิเคราะห์ต่างๆ ถ้ามองในความน่าจะเป็นในส่วนของเราเอง ผมมองว่าวันนี้ครับหนึ่งเลยคืออาร์เซนอลเล่นในบ้าน สองคือถึงแม้ว่าจะไม่มีกราเบรียลมากัลเญสแต่อาร์เซนอลยังคงมีเกมรับที่แข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยม นะครับแล้วการยังคงมีเดคเคนไรส์ที่ก็ลงมาเล่นเป็นเหมือนเซนเตอร์อีกคนหนึ่งทำให้ อาร์เซนอลมีเกมรับทำได้ดีตั้งแต่ตรงกลางสนามอยู่แล้วนะครับสามคือถึงแม้ว่านักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ตัวรุกจะยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ แต่นักเตะที่มีอยู่ก็ถือว่า เป็นผลผลิตในแท็กติกใหม่ๆของมิเกลอาร์เตต้าที่หยิบจับนำมาใช้ ผมไม่ค่อยได้ดูบาเยิร์นหรอก ผมเลยไม่รู้ว่าตัวของคอมพานีเนี่ยใส่ detail ของนักเตะยังไงบ้าง แต่กับมิเกลต้าผมค่อนข้างเชื่อมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้นักเตะที่หมุนไปในแต่ละจุดในแต่ละแดนในแต่ละอัน ซึ่งหลายๆคนก็ได้เห็นอีกแล้ว อย่างเช่นที่ที่ผ่านมาเลือกเอาเอเซ่ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปเล่นกองหน้า แล้วก็ตัวของเมริโนก็ขยับลงมาเล่นเป็น ตัวรุก ซึ่งก็เล่นเป็นแบบ false nine ที่มีการหมุนระบบทั้งหมดเลย ตรงจุดนี้เราก็เชื่อว่าด้วยการเล่นของอาร์เซนอลที่ มันเหมือนที่มันเหมือนอาร์เซนอลเองก็ ฝังชิปไปในหัวแล้วว่า เราคือได้บอลมาต้องหาวิธีกับการเล่นเกมรุก เติมเกมขึ้นไปเพื่อทำโอกาสเล่นเกมรุกอย่างต่อเนื่อง นะครับมันถูกเซตมาแบบนี้แล้ว แล้วก็เล่นในบ้าน อันต่อไปคือถ้าบาเยิร์นเปิดเกมบุกเกมรุกใส่อาร์เซนอล มันก็มีโอกาสที่บาเยิร์นจะเพลี่ยงพล้ำให้กับอาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลเป็นทีมที่ เวลาที่ไม่มีบอลครอบครองครับอาร์เซนอลทำได้ดีมากๆอาร์เซนอลขึ้นไป press บอลแย่งบอลได้ยอดเยี่ยม ถ้าอาร์เซนอลทำแบบนี้ได้ แล้วก็ต่อบอลขึ้นไปหลุดไปถึงแนวรับ ก็มีโอกาสจะเป็นประตู แล้วนักเตะอย่างซาก้านะครับก็ก็เด็ดขาดทอสซาเองก็โอ้โหจบสกอร์ได้อย่างคมเมริโนเมริโนเองเนี่ยถึงแม้ว่าในแง่ของการจบสกอร์แดนบนอาจจะไม่ได้เป๊ะๆทั้งหมด แต่ในแง่ของการเคลื่อนที่ในเกมที่ผ่านมาเห็นชัดเจนว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ส่งผลทำให้อาร์เซนอลนั้น มีประตูได้เยอะขนาดนี้ ยังไม่พูดถึงว่าเดคเคนไรส์พละกำลังอะไรยังไงอีกการขึ้นไปของทิมเบอร์การขึ้นไปของคาลาฟิโอเร นะครับในความเป็นเจ้าบ้านของอาร์เซนอลนั่นจึงเป็นเหตุผลที่มองว่ายังไงเกมนี้เนี่ยถ้าเปิดเกมใส่ใส่กัน อาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะชนะรวมไปถึงเรื่องของลูกเตะมุมอีก นะครับดังนั้นเกมนี้ก็ผมมองว่าเป็นเกมที่น่าจะจะสนุก ถ้า บาเยิร์นมาแบบรัดกุมก็สุดท้ายก็คงจะต้องไปวัดกันจังหวะสุดท้ายว่าใครจะพลาดกันแต่ถ้าหากว่าเปิดเกมบุกเปิดเกมแรกกัน ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเก็บชัยชนะได้อย่างสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอน นะครับแล้วก็จะเป็นการ ลบล้างสถิติที่เราโดนเเขาปู้ยี่ปู้ยำกันมาตลอด นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลกับบาเยิร์นนี่ก็คือเจอกันทีไร รู้ชะตาเลยแต่ปีนี้ผมคิดว่าแฟนบอลรู้สึกมั่นใจมากกว่านั้นและที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับว่า เนี่ย พอโปรแกรมมันมาขนาดนี้แล้วถ้าอาร์เซนอลสามารถชนะบาเยิร์นได้ปุ๊บ ความมั่นใจกับการเจอเชลซีเชลซีก็เพิ่งชนะบาร์ซ่าด้วยมันอาร์เซนอลต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้น นะครับ แล้วเราก็ต้องมีความสม่ำเสมอเก็บความมั่นใจเหล่านี้ของเราต่อไป เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะเป็นยังไงกับเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลรับบาเยิร์นมิวนิกตีสามในคืนคืนนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับเป็นแมตช์ Talking Point หลังเกมที่อาร์เซนอลชนะบาเยิร์นเลยกันไปก่อนครับสวัสดีครับ